สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องที่ไข่ที่มันชาแนลทั่วโลกครับ ไม่ว่าท่านที่อยู่มุมไหนของโลกนะครับ ขอเพียงเรานะครับมีจิตใจที่มีคุณธรรมนะเคารพกฎระเบียบกติกานะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เรามาพบกันที่นี่ได้ทุกวันนะครับ เราจะมีความสุขร่วมกัน ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ จงใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ท่ามกลางการหมุนเวียนนะครับความทุกข์ความสุข ที่เราอยู่ด้วยกัน เราจงอยู่ด้วยกันด้วยสติและปัญญา อยู่ด้วยกันที่อยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงนะ <laughs> แล้วเราจะมีความสุข นะวันนี้เราก็มาพบกันนะครับวันที่เก้า วันที่เก้านะครับเป็นวันพุธนะครับเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับเวลาไปไวมากครับแป๊บเดียวจะครึ่งเดือนแล้วครับไตรมาสที่ ไตรมาสที่สี่นะครับนะเดือนแรกของไตรมาสที่สี่เนี่ยแป๊บเดียวนะครับมันก็จะถึงครึ่งเดือนแล้ว ฉะนั้นมันบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าวันเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนไปไวมาก ในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในช่วงชีวิตของเรานะครับมันก็สั้นลงเรื่อยๆนะ นะวันเวลามันเปลี่ยนไปไวเราก็สั้นไวเหมือนกัน ฉะนั้นในสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะทำอะไรนะครับที่มัน ที่มันเหลือไว้ให้คนอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับทำสิ่งดีๆไว้ดีกว่า อย่างน้อยๆนะครับเราก็สร้างความประทับใจ นะเราสร้างความดีนะครับกับคนข้างเคียง คนในครอบครัวนะครับเพื่อนฝูงที่อยู่ในวงการเดียวกันนะ ที่มีโอกาสมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ <coughs> เราทำความดีสร้างความดีในกลุ่มเล็กๆเสร็จแล้วความดีของเราส่วนนี้ก็กระจายไปสู่ในกลุ่มใหญ่เอง ดีกว่าที่เราจะสร้างรอยด่างให้สังคมสร้างความขัดแย้งสร้างความทุกข์ลำบากให้ สังคม มันก็จะตราบาป สิ่งที่จะติดเราไปเนี่ยนะครับอันชีวิตเรามันก็ไม่เหลือนะฝึกศพกายสอน อีกุญชรอันปลดปลงโททนสนิงคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่บางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิต สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกาเนี่ยนะครับคำโครงบทนี้นะครับมันก็เตือนสติให้พวกเรารู้ว่า ทรัพย์สมบัติชีวิตและร่างกาย ที่เห็นนะมันไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่จะยั่งยืนนะอยู่ให้ชั่วลูกชั่วหลานให้เป็นที่ จดจำเนี่ยนะครับคือความดีและความชั่วนะครับ นะฉะนั้นนะครับเราอยากจะให้เขาพูดถึงเราในเรื่องที่ดีๆเราจงทำความดีดีกว่าไหม อันนี้ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ช่องที่ใครที่มันชาแนลนะ ส่วนใหญ่นะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเป็นคนที่คิดดีทำดีอยู่แล้ว นะขอให้รักษา สิ่งที่ความคิดดีและทำดีของพวกเราเนี่ยต่อไปนะครับไม่ต้องสนใจแล้วว่าคนอื่นก็จะคิดยังไง คนอื่นเขาจะทำอย่างไร นะขอให้พวกเราเนี่ยนะครับคิดดีแล้วก็ทำดีต่อไป นะเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับนะคนที่เขาจะจดจำเราได้เนี่ยเขาจะจดจำแต่เรื่องดีๆส่วนคนอื่นน่ะเราไม่สามารถที่จะบังคับหรือเปลี่ยนแปลงเขาได้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เขาก็แล้วกัน โอ้วันนี้ขึ้นมาด้วยธรรมะเนาะ <laughs> อยากจะอยากจะฝากไว้เท่านั้นแหละ นะครับวันนี้ก็มีข่าวคราวนะครับก็ ข่าวเด่นประเด็นดังนะข่าวเด่นประเด็นดังนะครับข่าวอย่างความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ นะก็ ตัวแทนของคนไทยนะครับที่ไป ร่วมประชุมสัมมนานะครับร่วมประชุมระดับประเทศระดับผู้นำเนี่ย ประชุมอาเซียนนะครับที่ประเทศลาวซึ่งประเทศลาวเขาเป็นประธานอาเซียนอยู่ในช่วงนี้ ในปีนี้นะครับ ปีหน้าก็จะเป็นคิวของ คิวของมาเลเซียอ่านั่นแหละ ก็ตรงนี้นะครับนายกรัฐมนตรีในฐานะนะครับเป็นผู้บริหารเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ เราจะเห็นภาพเมื่อวานนะ ภาพผู้นำของเรานะครับโอ้โหเด่นมากนะครับเด่นสง่ามาก เป็นที่น่าภาคภูมิใจโดยเฉพาะ <coughs> ชุดที่แต่งไปนะชุดสีเหลืองผ้าไหมสีเหลืองนะ สีเหลืองทองอร่ามทำให้เปล่งประกายมาก นะนายกก็ผิวขาวอยู่แล้วก็พอใส่สีเหลืองเนี่ยมันจะขับผิวออกมาเปล่ง เปล่งประกายเด่นกว่าใครเลยครับเด่นกว่าใคร แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทางการลาวนะครับ ทางคณะรัฐมนตรีทางผู้นำทางนายกรัฐมนตรีผู้นำของลาวนะครับได้ให้เกียรติในการต้อนรับอย่างสมเกียรติมาก ต้องชื่นชมนะครับ ไปถึงสนามบินนานาชาติที่วัดไต ก็ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะ เป็นผู้หญิงนะครับมารอรับแล้วก็ด้วยช่อดอกไม้ช่อใหญ่แล้วก็มี โอ้โหทีมงานรอรับนะสมเกียรติมากนะครับถือว่าเขาให้เกียรติมากๆเลย แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังมีทีพิธีนะทำนะทำกองเกียรติยศนะครับให้นายกเดินตรวจแถว นะกองเกียรติยศนะครับนี่มีนายกรัฐมนตรีของลาวนะครับเป็นผู้นำเป็นผู้เดินร่วมด้วย นะเป็นพิธีการที่น่าชื่นชมนะครับก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณทางการลาวนะครับที่ให้เกียรตินะครับผู้นำไทย นะไม่ว่าเรื่องอื่นๆมันจะมีความระหองระแหงยังไงก็ตามนะครับเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าภาพรวมของฝ่ายบริหารนะครับเขาก็ยังให้เกียรติกันอยู่ให้เกียรติโดยเฉพาะงานเนี้ยนะครับ นะซึ่งมีนอกจากสมาสมาชิกอาเซียนแล้วนะครับนะทั้ง นะหลายๆประเทศในแถบอาเซียนนะครับก็มีลาวเขมรเวียดนามพม่า มาเลเซียสิงคโปร์นะอินโดนีเซียเนี่ยพวกเนี้ยนะครับนะฟิลิปปินส์ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ นะไปร่วมกัน ไปร่วมประชุมกันแล้วก็ยังมีมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจนะครับทั้งสหรัฐทั้งจีน นะสหรัฐจีนนะครับเกาหลี ออสเตรเลียนะครับมีหลายประเทศนะครับที่มาร่วมมาร่วมประชุมด้วยมันก็จะเป็นผลประโยชน์ของ กลุ่มอาเซียนนะครับกลุ่มอาเซียนของเรา ก็เป็นภาพที่คือนายกก็ปฏิบัติหน้าที่ไป ในขณะที่นายกไปปฏิบัติหน้าที่วันที่แปดก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ ที่เกิดโศกนาฏกรรมนะครับไฟคลอกนักเรียนและคุณครูเสียชีวิตยี่สิบสามคนนะ ทางนี้ก็อดีตนายกนะท่านเศรษฐาทวีสินก็ไปเป็นตัวแทนในฐานะของตัวแทนของนายกนะเพราะว่าในฐานะที่เป็นที่ปรึกษานายกก็ไปเป็นตัวแทนไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ นะคือไม่ให้เสียอะไรเลยนะครับในขณะที่ไปทำหน้าที่แล้วก็มีคนอื่นทำหน้าที่ส่วนนี้ นะส่วนนี้เราก็เห็นนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับเป็นภาพประทับใจ นะเห็นดูข่าวในได้หลาย ในได้หลายที่เลยหลายๆช่องเลยนะครับเป็นภาพที่น่าชื่นชมมาก ก็ถือว่าในฐานะที่พวกเราเป็นคนไทยนะครับก็ดีใจครับที่มีผู้นำไปแล้วก็เด่นสง่ามาก <laughs> นะเรื่องดีๆเหล่านี้นะครับสื่อ สื่อต่างๆนะครับนะสื่อต่างๆต้องช่วยกันประคับต้องช่วยกันนะเสนอข่าวไม่ใช่ไปเสนอข่าวแต่เรื่อง iPad iPad นะ <laughs> จ้องจับผิดกันช่องด้อยด้อยด้อยค่ากันไม่ดี อะไรที่ดีๆก็นำเสนอกันด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีที่พวกเราในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็ดีใจนะครับ น่าชื่นชมมากนะครับน่าชื่นชมจริงๆนะคาดว่าการประชุมครั้งนี้นะครับนะ ก็จะมีการ เจรจาเรื่องการนำที่จะการลงทุนต่างๆก็คงจะไหลเข้ามาในประเทศไทย ในช่วงนี้นักลงทุนต่างชาตินะครับเริ่มทยอยนะครับไหลเข้ากลับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น นะมากขึ้นจริงๆนะครับในช่วงนี้ เพราะนักนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยนะครับนายทุนทั้งหลายเขาก็มองถึงความมั่นคง มองว่าถ้าหากว่าเขามาลงทุนเนี่ยที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมีอัตราความเสี่ยงในเรื่องอะไร ถ้าหากว่ามันมีอัตราความเสี่ยงสูงเขาจะไม่ไปลงทุนครับ นะสังเกตว่าทำไมที่ลาวเขาทำไมไม่ไปลงทุน ทำไมที่ประเทศเวียดนามประเทศเมียนมาประเทศเขมรเนี่ยนักลงทุนเขาไม่กล้าไปเสี่ยงเพราะอะไร เพราะความมั่นคงของในระบอบมันยังไม่เป็นสากล ความมั่นคงเรื่องกฎหมายเรื่องการปกครองระบอบการปกครองเนี่ยนะเขาก็เสี่ยง ฉะนั้นส่วนใหญ่มันจึงลงมาที่ประเทศไทยนะเพราะว่าไทยเนี่ยมีกฎหมายที่สากลก็เป็นที่ยอมรับ นะมีกฎหมายคุ้มครองนะครับมีกฎหมายอะไรที่มันเป็นระบบระเบียบสากลที่เขายอมรับได้ ส่วนใหญ่เขาก็ลงมาลงทุนที่ประเทศไทย แล้วที่สำคัญช่วงนี้ทำไมหุ้นมันขึ้นตลอดนะตลาดหุ้นขึ้นตลอด นะทำไมนักธุรกิจเริ่มมีความมั่นใจเนี่ยไหลลงมาทำทำทุนมามาลงทุนที่ประเทศไทยเพราะอะไร เขามองเห็นแล้วว่าการเมืองเริ่มมั่นคงเพราะว่ามีการสลายขั้ว นะเมื่อมันไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งพวกเนี่ยความมั่นคงทางด้านการเมืองก็จะดีขึ้น มันเป็นการสานสัมพันธ์หลากสีที่มาอยู่ด้วยกันนะสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน สีฟ้า สีต่างๆที่มาอยู่ด้วยกันเห็นไหมรัฐบาลที่เขาสมานสามัคคีกัน ทำให้นักลงทุนต่างชาติคนต่างชาติมองถึงมองเห็นเนี่ยว่าเมืองไทยน่าจะไปต่อได้อย่างสบาย เขาก็เลยมาลงทุน อันนี้ก็เป็นข่าวดีเมื่อเขามาลงทุนนะครับก็จะเกิดการจ้างแรงงาน นะการจ้างแรงงานแล้วก็นำเงินเศรษฐกิจรัฐบาลก็จะได้ภาษีจากเงินที่เขามาลงทุน ก็จะได้มาพัฒนาให้สวัสดิการประชาชนในคนไทยคนไทยก็จะได้รับนะผลประโยชน์จากส่วนนี้ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเข้ามาครับในประเทศไทยเที่ยวในประเทศไทย นะทุกอย่างมันเอื้อเสร็จแล้วทีนี้เศรษฐกิจทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นเลย คนไทยก็จะเริ่มมีความสุขนะครับสิ่งที่มันหดหายไปเมื่อก่อนมันก็จะเริ่มกลับมานะฉะนั้นนะครับก็ใครก็ตามที่คิดจะมาสร้างความวุ่นวายเนี่ยคิดใหม่ นะมองเห็นภาพรวมมองเอาประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยเป็นที่ตั้งก่อน ผลประโยชน์ของส่วนตัวมองความคิดเห็นของส่วนตัวเนี่ยนะค่อยคุยกันมีอะไรที่ดีๆก็ค่อยคุยค่อยเสนอแนะกัน แก้ไขดีกว่าที่จะสร้างความวุ่นวาย อ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับวันพุธ วันพุธนี้นะครับขอให้เป็นวันดีๆอย่างน้อยๆก็เริ่มต้นวันดีๆ ขอให้คนไทยมีความสุขทุกคนนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ช่องทีไกทีมันชาแนล ขอให้รับความขอบคุณจากช่องทีไกทีมันชาแนลครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจโดยการสนับสนุน Super Chat Super Thanks Money Share ก็ได้นะครับในช่วงไลฟ์สดพบกันอีกทีหนึ่งในเวลา สิบสองนาฬิกาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ